สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC ทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับหนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ตลกเล็กๆ ตลกไม่ดังคนนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากแรงเชียร์แรงใจจาก FC ทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะครับ ที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะครับ เนื่องจากว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับผม อ่ะคลิปนี้เนาะก็มาเป็นคลิปนั่งพูดนั่งคุยนั่งเล่านะครับ เรื่องเล่า เมื่อเช้านี้ นะครับ <laughs> ตั้งขึ้นเองนะมั่วเลยไปล้อเลียนแบบเขานะครับ วันนี้ก็มาพูดถึง ชีวประวัติของป่าต๊อกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมเรื่องราวกำลังสนุกเลยเนาะ มาเป็นEP ที่ 7 แล้วนะครับ นี่คือ EP ที่ 7 นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกยอดวิวนะครับ ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ กับ คลิปของ เรื่องราวของป่าต๊อกนะครับผมนะครับ หรือว่าพ่อล้อต๊อกของพวกเรานั่นเองเนาะนะครับ วันนี้เข้ามาสู่หัวข้อนะครับก้าวแรกสู่วงการจอเงินนะครับ หลังจากที่หลาย ๆ EP ที่ผมเล่ามานะครับ เป็นคลิปที่มานั่งเล่าให้กับ FC นะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่คิดถึงป่าต๊อกนะครับ ศิลปินตลก แล้วก็ศิลปินแห่งชาตินะครับ ผมเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับ หลาย ๆ ท่านก็เคยสัมผัสหรือว่าเคยได้เห็นนะครับ บนหน้าจอนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับก็ ยังไม่เคยเห็นเนาะ นะครับป๋าต๊อกหรือว่าล้อต๊อกแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกนะครับ เมื่อพ.ศ. 2476 นู้นนะครับ 2476 อันนี้ 25668 นะ โอ้โห น่าจะ 90 ปีที่แล้วหรือเปล่า <laughs> ตอนนั้นอายุป๋าต๊อกมี อายุ 19 ปีนะครับ เขาเล่นเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์ ตลกสั้นเรื่องวันจักรยาน สำหรับ ฉาย นำภาพยนตร์เรื่องยาว นะครับ โดยการชักนำของสัมพันธ์อุมากุลนะครับ จากนั้นเขาก็ ไปทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติเนาะโอ้อันนี้คือเข้าสู่วงการจอเงินนะครับ หรือว่า ภาพยนตร์อะไรต่างๆนานาเนาะเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากแค่แสดงแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็ไปเป็นทหารนะครับร่วมรบอินโดจีนนะครับ <coughs> และก็ร่วมเล่นละครใหญ่ละครย่อยอยู่นานหลายปีนะครับ กระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับของผู้คนในยุคนั้นนะครับซึ่งความสามารถของป๋าต๊อกนะครับก็ ไม่ธรรมดานะครับ นี่เป็นภาพถ่ายคู่กับ พระเอกตลอดกาลนะครับ พระเอกในอดีตนะครับนี่คือ มิตรชัยบัญชานะครับซึ่ง มิตรชัยบัญชานี่ก็เป็นพระเอกภาพยนตร์พระเอกหนังตั้งแต่ยุคโอ้โห นะครับเริ่มแรกนานมากนะครับ <coughs> แกก็เสียชีวิตด้วยการตกเครื่องบินนั่นแหละนะครับอย่างที่หลายๆท่าน รู้ข่าวนะครับผม เมื่อส่งอันนี้มาถึงเรื่องของป๋าต๊อกนะครับเมื่อสงครามโลกครั้งที่2นะครับสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2489 นะครับภาพยนตร์ต่างประเทศก็เริ่มทยอยนะครับเริ่มทยอยกันเข้าฉายในประเทศไทยมากขึ้นเนาะในช่วงนั้นนะครับผม ระยะนั้นมีการฟื้นฟูนะครับการผลิตภาพยนตร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ป๋าต๊อกนะครับมีโอกาสเข้าร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องยาวเป็นครั้งแรกนะครับผม ก็คือชื่อเรื่องว่าสิงห์สั่งป่านะครับโดยพระเอกชื่อดังแห่งยุคนะครับมิตรชัยบัญชานะครับที่ให้ท่านดูภาพเมื่อกี้นะที่ถ่ายคู่กันนะครับพระเอกแห่งยุคในยุคนั้นครับคือมิตรชัยบัญชานะครับรับบทเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ <coughs> เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมจำนวนมากนะครับในยุคนั้นโอ้โห ไม่ทราบว่าใน YouTube มีหรือเปล่านะลองไปค้นหาดูนะครับ คนไทยในยุคนั้นหันมาดูภาพยนตร์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่งผลกระทบต่อละครเวทีนะครับซบเซาลงไปตามลำดับ นะครับผมพ.ศ. 2495 ภาพยนตร์ไทยแบบ 16 มม.เนาะ16 มม.ถูกสร้างขึ้น ปีละไม่น้อยกว่า 100 เรื่องนะครับส่งผลกระทบต่อละครเวทีอย่างเห็นได้ชัดนะยิ่งขึ้นนะครับกระทั่งพ.ศ. 2499 ละครเวทีก็ปิดตัวลงอย่างถาวรเพราะภาพยนตร์ไทยถูกสร้างขึ้นมากกว่า 300 เรื่องใน 1 ปีนะครับผม นี่วงการภาพยนตร์ไทยนะครับหรือว่าหนังไทยนะครับได้สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเป็นดาราประดับวงการบันเทิงนะครับจำนวนมากนะครับอาทิดารายอดดาราคู่ขวัญแห่งยุคนะแห่งยุคนะมิตรชัยบัญชานะครับกับเพชรราย ชวราชนะครับซึ่งปัจจุบันแกก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ ซึ่งป่าต๊อกหรือว่าล้อต๊อกเป็นดารา แสดงร่วมกับพระนางคู่นี้มากเป็นพิเศษนะครับนอกจากนี้เขายังได้แสดงบทภาพยนตร์กับพระเอกรุ่นต่อๆมานะครับอีกหลายคนนะครับอาทิเช่นสมบัติเมธานีนะครับสรพงษ์ชาตรีกรุงศรีวิไลไพโรจน์ใจสิงห์นะครับเขาแสดงภาพยนตร์ไทยมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1,000 เรื่องนะครับเมื่อล้อต๊อกแสดงภาพยนตร์ภายใต้การสร้างของผู้อื่นผ่านมาหลายสิบเรื่องเนาะวันหนึ่งเขาเกิดแรงบันดาลใจจึงได้สร้างภาพยนตร์เป็นของตัวเองนะครับขึ้นมาเป็น ครั้งแรกนะเขาได้พยายามศึกษากรรมวิธีเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์นะครับอยู่หลายปีต่อมาเขาได้ปรึกษากับภรรยาสุดที่รักนะครับสมจิตทรัพย์สำรวยนะครับเพื่อก่อตั้งบริษัทต๊อกบูมภาพยนตร์ขึ้นมานะครับเมื่อพ.ศ. 2498 นะครับผม ด้วยเหตุนี้ภาพยนตร์ทุกเรื่องที่บริษัทต๊อกบูมภาพยนตร์เป็นผู้สร้างจึงมีสมจิตทรัพย์สำรวยหรือว่าภรรยาของป๋าต๊อกนะครับเป็นผู้อำนวยการสร้างอยู่เสมอส่วนผู้กำกับการแสดงคือรังสีทัศนพยัคฆ์นะครับพระเอกนางเอกคู่ขวัญนะได้แก่มิตรชัยบัญชาและเพชรราชวราชในยุคนั้นเนาะทั้งสองคนนี้เป็นดารานำแสดงแทบทุกเรื่องนะครับผม แสนรักเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับภายใต้ทุนสร้างของบริษัทต๊อกบูมภาพยนตร์นะครับของป๋าต๊อกนะครับภาพยนตร์ ที่ป๋าต๊อกได้สร้างนะครับประชาชนให้ความสนใจนะครับและเข้าชมเป็นจำนวนมากสามารถทำรายได้อย่างงดงามต่อมาเขาได้สร้าง เรื่องทหารเกณฑ์นะครับ เอาโครง นะครับ เอาเขาโครงเรื่องมาจากเมื่อครั้งเป็นทหารเป็นพลทหารในสมัยนั้นเนาะเมื่อตอนที่แกเป็นทหารนะครับสามารถทำรายได้อย่างถล่มทลายกล่าวได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ตลกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนั้นนะครับผมผลงานภาพยนตร์นะครับภายใต้ทุนสร้างของบริษัทต๊อกบูมนะครับหรือว่าบริษัทของป๋าต๊อกนะครับต๊อกบูมภาพยนตร์ซึ่งล้อต๊อกภาพเป็นผู้เขียนเค้าโครงเรื่องเองทั้งหมดทุกเรื่องนะครับมีด้วยกันทั้งสิ้น10เรื่องนะครับคือ1แสนรักนะครับเรื่องแสนรัก2ทหารเกณฑ์2ภาคนะครับไม่ใช่ภาค2นะ2ภาค3อะไรกันวะ4ไอ้แก้วไอ้ทองนะครับ5แดกคูราต็อกนะครับ6ทหารเรือมาแล้ว7แสนสงสารนะครับ8วายร้ายตลาดเก่า นะครับ9รักครั้งแรกนะครับด้วยความที่ป๋าต๊อกเป็นนักแสดงที่มีความสามารถแสดงได้ทุกบทบาทนะครับผมต่อมาเขาจึงได้รับนะครับรางวัลนะครับอันทรงเกียรตินะครับจากภาพยนตร์นะครับทั้งสิ้น3ครั้งด้วยกันนะครับ1นะครับรางวัล พระสุรสวดีนะครับตุ๊กตาทองนั่นแหละนะวงเล็บตุ๊กตาทองดาราภาพยนตร์ ดารานำยอดเยี่ยมฝ่ายชายนะครับจากเรื่องโกฮับนะครับผม รางวัลที่2นะครับก็ตุ๊กตาทองเช่นเดียวกันนะครับดารานำยอดเยี่ยมฝ่ายชายจากเรื่องหลวงตานะครับ3รางวัลพระ สุพรรณหงส์ทองคำนะครับ ตัวประกอบยอดเยี่ยมจากเรื่องเงินเงินเงินเรื่องนี้ก็ดังนะทุกคนใครหลายคนก็เคยเห็นเคยดูหรือว่าเข้าไปดูในYouTube ได้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ เรื่องราวที่ ป๋าต๊อกแสดงภาพยนตร์นะครับผม นี่นะครับในขณะแสดงภาพยนตร์ไทยกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่นั้นเองวันหนึ่งป๋าต๊อกมีโอกาสได้รู้จักกับจอมพลสฤษดิ์นะครับธนรัตน์นะครับโดยบังเอิญนะฮะท่านจอมพลได้เรียกตัวเขากลับเข้ารับราชการทหารอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <coughs> สังกัดกองดุริยางค์ทหารบกนะฮะยศสิบเอกนะเขาได้ชักชวนเพื่อนๆศิลปินเข้ารับราชการทหารในครั้งนั้นหลายคนด้วยกันอาทิเช่นสมพงษ์พงษ์มิตรนะครับนี่แล้วก็ชูศรีศรีเมืองมนนะครับชุมพลปัทมินนะครับ ป๋าต๊อกหน้าที่ประจำคือเป็นนักแสดงอยู่ในวงดนตรีกองดุริยางค์นะครับทหารบกนะครับและคอยเล่นจำอวดร่วมกับเพื่อนๆหรือว่าเล่นตลกกับเพื่อนๆนั่นแหละนะครับบ้างก็ร้องเพลงบ้างเล่นตามงานสังสรรค์ของทหารนะครับ นอกจากนั้นก็ยัง ได้เดินทางไปปลอบขวัญทหารไทยในประเทศเวียดนามเมื่อครั้งสมัยสงครามเวียดนามนะครับในยุคนั้นนะครับต่อมาป๋าต๊อกได้กลายเป็นคนสนิทของท่านจอมพลไม่ว่าท่านจอมพลจะเดินทางไปตรวจราชการที่ไหนเนาะ ก็จะสั่งให้เขาติดสอยห้อยตามนะครับให้ป๋าต๊อกติดตามไปด้วยทุกครั้งนะครับเพื่อคอยรับใช้ใกล้ชิดและมีหน้าที่เล่นตลกให้ความบันเทิงนะครับกับคณะของท่านจอมพลนะครับผมเมื่อท่านจอมพลเสียชีวิตนะครับเขาก็ได้ลาออกจากราชการนะครับทหารแล้วกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ โอ้ชีวิตป๋าต๊อกนี่ไม่ธรรมดานะทุกคนนะครับพ.ศ. 2498 นะครับประเทศไทยเริ่มทดลองสร้างสถานีโทรทัศน์แห่งแรกที่บางขุนพรหมนะครับซึ่งออกอากาศทางช่อง 4 นะครับที่สมัยก่อนเขาเรียกว่าช่อง 4 บางขุนพรหมประมาณนั้นแหละนะครับสร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยนะ เมื่อ 2498 นะครับผม อ่ะให้ดูภาพประกอบไปด้วยนิดนึงนะครับนี่ภาพป๋าต๊อกเล่นละครอะไรประมาณนี้นะครับผม ฤาษีต๊อกกับยอดนางเอกจารุณีสุขสวัสดิ์นะครับ <laughs> อันนี้ก็มายุคนะครับยุคก็หลังๆนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับ ตอนนั้นนะช่องสี่บางขุนพรหมนะก็ทำให้คนไทยจะตื่นตาตื่นใจนะครับเป็นอย่างมากนะ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าสามารถรับรู้ข่าวสารต่างๆได้ที่บ้านนะครับไม่ต้อง ออกไปหาความบันเทิงนอกบ้านเหมือนยุคก่อนนะครับ ต่อมานะครับ 2501 นะครับปีพ.ศ. 2501 ประเทศไทยได้สร้างสถานีโทรทัศน์ขึ้นอีกหนึ่งแห่งนะครับคือสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7นะครับสนามเป้านะครับโดยมี พันเอกถาวรนะครับช่วยประสิทธิ์เป็นหัวหน้าฝ่ายรายการนะครับเมื่อออกอากาศไปได้ประมาณ3ปีนะหัวหน้าฝ่ายรายการก็เริ่มนำคณะละครเวทีที่เคยโด่งดังในยุคก่อนนะครับผมเข้ามาแสดงใหม่นะในรูปแบบละครโทรทัศน์นะครับอ๋อคือเมื่อสมัยก่อนจะเล่นตามสถานที่นะละคร เล่ละครต่างๆนะครับแล้วก็นี่เอามาเข้ามาเป็นละครโทรทัศน์หรือละครทีวีนะครับกำหนดให้ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลา 21:45 น.ถึง 24 น.เป็นละคร จบในตอนนะครับสมัยนั้นทีวีก็ จะดูได้ตั้งแต่ตอนบ่ายเย็นนะครับไปจนถึงตอนกลางคืนนะกลางวันไม่มีนะไม่เหมือนสมัย ปัจจุบันนะครับผม ป๋าต๊อกเข้าสู่วงการทีวีนะครับขาวดำสมัยทีวีขาวดำนะสมัยก่อนไม่มีสีนะครับเป็นทีวีขาวดำเพื่อแสดงเป็นตัวตลกเสริมบรรยากาศให้ละครสนุกยิ่งขึ้นนะครับเขาได้ชักชวนสมจิตทรัพย์สำรวยภรรยาสุดที่รักเข้าสู่วงการโทรทัศน์ช่อง 7นะครับด้วยกัน และชักชวนเพื่อนๆศิลปิน ตั้งคณะละครนะเพื่อผลิตละครให้สถานี อาทิมนัส บุญเกียรตินะครับ ศรีนวลแก้วบัวลายนะครับละครส่วนใหญ่จะเป็นละครร้องและละครทั่วไปนะครับโดยป๋าต๊อกทำหน้าที่ คิดเนื้อเรื่องที่จะแสดงในแต่ละตอนนะครับบางครั้งก็กระโดดเข้ามาแสดงกับเขาด้วยโดยรับบทเป็นตัวตลกแสดงว่า ป๋าต๊อกเนี่ย ความรู้แกเนี่ยมันสมองแกไม่ธรรมดานะต่อมาป๋าต๊อกได้ร่วมกับ แม่ชูศรีศรีสมมนนะแม่ชูศรีนี่ก็เป็นตลกเหมือนกันนะผลิตรายการเป็นตลกหญิงนะครับผลิตรายการตลกสั้น30นาทีนะครับออกอากาศเดือนละ1ครั้ง คือรายการชูศรีโชว์นะครับนอกจากนี้วันที่31ธันวาของทุกปีนะบริษัทสังกะสีไทยจำกัดเป็นสปอนเซอร์นะครับจัดรายการพิเศษเป็นรายการตลกนะรวมเอาศิลปินตลกชั้นนำของเมืองไทยมาจัดละครนะครับจัดเป็นละครเพื่อส่งความสุขให้กับประชาชนชาวไทยนะครับทั่วประเทศออกอากาศเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะฮะหรือว่า 22 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนะครับของทุกปีนะครับ วันท้ายสุดท้ายปีนะครับวันที่31ธันวาเนาะป่าต๊อกได้ ป่าต๊อกเข้าไปรับจ้างแสดงละครสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง7นะครับยุคนั้นก็เป็นขาวดำอยู่ประมาณ10ปีนะครับ เขาฝากชื่อเสียงไว้ให้กับผู้ชมเป็นอันมากเป็นอย่างมากนะครับผม นี่นะครับเป็นภาพ ถ่ายเนาะ กับลิขิตเอกมงคลนะครับ นี่นะครับ กับป่าต๊อกนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันต่อนะคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าเอาให้จบเลยตรงนี้อ่ะเอาให้จบเลยไหนๆก็ เพิ่มเติมเพราะว่าจะได้จบทีเดียวนะเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับพ.ศ. 2514 นะครับโทรทัศน์กองทัพบกช่อง7นะครับได้ก่อสร้างสถานีขึ้นที่หมอชิดนะครับและได้รวมตัวกับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7ขาวดำนะครับย้ายไปตั้งสถานีแห่งใหม่โดยมีนะครับ พันโทนะครับชายชาญเทียนประภาสนะครับเป็นผู้อำนวยการสถานีนะครับผู้อำนวยการสถานีแห่งใหม่นะสนิทสนมกับป่าต๊อกนะครับเป็นอันมากนะครับเขาได้ชักชวนให้ป่าต๊อกมาทำงานด้วยกันโดยให้เวลาประมาณ30นาทีในคืนวันอังคารทุกสัปดาห์นะครับหรือว่าทุกอาทิตย์นะครับเพื่อผลิตรายการตลกล้อต๊อกได้รวบรวมเพื่อนๆศิลปินตลกนะครับศิลปินดังแห่งยุคมาเสริมทีมอย่างคับคั่งนะอาทินะป๋าสมพงษ์พงษ์มิตรนะครับ แม่ชูศรีศรีสมมนนะครับก๊กเฮงนะครับ ทองแถมนะครับ เขียวทองแถมเขียวแสงใสนะยืนยงจมูกแดง ตลกเก่านะนี่ผมไม่เคยเห็นนะบางท่านนะครับ ขวัญสุวรรณะนะชุมพล ปัทมินในนามคณะต๊อกบูมนะครับเป็นเหมือนชื่อตลกของแกเองนะ แล้วตั้ง ชื่อรายการว่าขายหัวเราะนี่ครับที่มาคำว่าขายหัวเราะของป่าต๊อกก็คือตัวนี้แหละครับผม รายการนี้ได้ออกอากาศยาวนานถึง 9 ปีเต็มนะครับเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับต่อมาสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ได้ผลิตรายการวาไรตี้ขึ้นมาใหม่ชื่อรายการนาทีทองนะครับทำให้ตลกคณะต๊อกบูมได้มีโอกาสเข้ามาเสริมทัพสร้างสีสันให้กับรายการนี้เป็นอย่างมากนะครับเมื่อออกอากาศได้ไปพักใหญ่ทางรายการ นาทีทองก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะในการดำเนินการนะครับผมเพื่อให้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะครับให้ความสนุกสนานนะครับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทีมงานจึงได้ชักชวนให้ป่าต๊อกเข้ามาเป็นผู้ช่วยพิธีกรนะครับร่วมกับธรรมรัตน์นาคสุริยะและก็สันสนีนาคพงศ์ในยุคนั้นนะครับด้วยเหตุนี้จึงถือได้ว่าป่าต๊อกเป็นผู้ช่วยพิธีกรตลกของคนแรกของประเทศไทยนะครับรายการนาทีทองออกอากาศทุกวันอาทิตย์นะครับประมาณ เที่ยง 30 นาทีถึงบ่าย 2นะครับ เริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2514 และปิดรายการลงอย่างถาวร 2527 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 13 ปีนะครับเรื่องราว ต่างๆนะครับ ของป่าต๊อกนะครับในยุคที่ เข้ามาสู่จอแก้วจอเงินนะครับในยุคนั้นนะอ่ะโอ้ขออภัยนะ เอาโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมคลิปของผมนะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้โชคดีนะครับมีเงินใช้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม